ก้มหน้าให้น้ำตาเนี่ยมันไหลใน
ครับมาครับวันนี้รอกตกปลามือสองอิคึอิคึครับ <coughs> เอารอก
น่ากลัวมาก อยู่บนรถคันเดียวกัน
เรียกจะว่าจะเรียกเป็นรอกทอยลิ่ง รอกตกข้างเรือก็ได้นะครับตัวนี้ขนาดประมาณ 3O นะครับ
แล้วมอง
เป็นโอลิมปิก
รู้สึกว่าโอเค
300M
บ้านเรา
<coughs> นิวดูสุกิครับ 300M ของโอลิมปิกครับ
เราก็บอกทางเลี้ยว
รอกตัวนี้เป็นรอกไม่มีเบรกนะครับ นะ
ผมก็บอกว่า
เข้าใจก่อนนะครับเป็นรอกไม่มีเบรกนะครับ <coughs> แต่จะมี
เขาก็พูดกับ
ตัวเปิดเดินหน้าถอยหลังให้นะครับนี่ เวลาสู้ปลานะครับ มันก็จะได้อารมณ์อีกอารมณ์หนึ่งครับเวลาสู้ปลาปลามันจะดึงเราก็จะดึงอยู่อย่างนี้ครับเหมือนเราเย่อกับปลานะครับเนี่ย อารมณ์เขาก็จะดึงอยู่อย่างนี้นะครับเนี่ยสู้ปลาพอปลาดึงแรงก็จะเราก็จะปล่อยให้ผ่อนตาผ่อน เวลาปลานั่นเราก็หมุนหมุนกลับอย่างนี้นะครับเวลาปลามันดึงเราก็ค่อยๆผ่อนไปอย่างนี้อย่างนี้เนี่ยสไตล์นี้ เวลามันหมดแรงเราก็หมุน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 นี่ครับคือสไตล์ของรอก ลักษณะนี้นะครับต้องเข้าใจนะครับ <coughs> มันเป็นรอกที่ ไม่มีเบรกครับมันออกแบบมาสำหรับไว้ อัดกับปลาอย่างเดียวนะความแข็งแรงไม่ต้องกลัวครับเฟืองที่สามารถใช้อัดกับปลาได้โดยไม่รูดนี่แสดงว่า เฟืองเขาแข็งแรงแน่นอนครับ บอกวิธีการไปแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเปิดหน้ารอก
20
นี่ครับ มันจะเปิดหน้ารอกให้
เพราะว่าห้องนอนเราจะติดกับฝั่งที่เป็นถนน
นะครับ เปิดหน้ารอก เวลาเราหมุนปุ๊บมันก็จะเด้งกลับ นี่ครับ นี่ครับลื่นๆเลยครับ รอกตัวนี้ก็มี ริ้วรอยบ้างตรงนี้ ที่เห็นชัดๆเลยนะครับมีเป็นคราบของ น่าจะเป็น ทำความสะอาดไม่ดีแล้วมันมีรอยกัดนิดนึง ที่ชัดๆก็มีเท่านี้แหละครับสปูลยัง เงาสวยงามนะครับสปูลไม่มีร่องรอยน้ำกัดนะครับไม่มีริ้วรอยเลยนะครับสปูลสวยงาม ตัว ฐานรีซีทก็สวยอยู่นะครับ ตัวนี้ผลิตเจแปนครับนี่ ผมบอกไปแล้วนะครับว่าลักษณะการใช้เป็นยังไง ตัวนี้เป็นปรับคอสปูลให้เอ็นไหลเข้าไหลออกได้นะครับนี่ครับอันนี้ผมปรับไว้หลวมๆนะครับนี่ผมปรับให้แน่นปุ๊บ นี่ครับแน่นแล้วเห็นไหมมันปรับคอสปูลให้ปล่อยเอ็นช้าเร็วได้นะครับ นี่ครับ ผมจะปรับไว้ประมาณนี้ ก็เหมือนกับรอกหยดน้ำรอกเบสทั่วไปแหละครับแต่ความอารมณ์ของมันคือการได้เย่อกับปลาของแท้ครับตัวนี้ คือเราจะใช้กำลังตัวนี้ในการหมุนเข้าหมุนออกในการเย่อกับปลานะครับ ตัวนี้มันจะมี option เสริมคือ มันจะคล้ายๆเป็นเส้นยางที่มันเป็นยางยืดนะครับเอาไว้ตรง ใส่ไว้ตรง หน้าชิ่งก็ได้หรือว่า กลางสายก็ได้เวลาปลามันดึงมันจะลดกำลังผ่อน มันจะดึงยืดดึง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 ให้นะครับคือ มันเป็นอุปกรณ์เสริมนะครับ ตัวนี้ ใส่เอ็นสักขนาดสัก50 ปอนด์นี่ดึงปลาที่จะเข้า เขาจะใช้สำหรับดึงปลาที่จะเข้าไปในพวก ปะการังพวกตอพวกอะไรครับดึงมันออกมาเลยได้เลยนะครับตัวนี้ นี่ครับข้อดีของมัน ครับ คือหรือว่าจะเอาไปเป็นรอกทอริงก็ได้ครับตัวนี้ นี่ครับ รอกมีลักษณะหน้าแคบนะครับเกี่ยสายนี่บางทีไม่ต้องนะครับแค่เอียงรอกก็เข้าแล้วครับ เหมาะสำหรับปลาใหญ่นะครับรอกพวกไม่มีตัวเกี่ยสายอย่างเงี้ยพวกปลาใหญ่ สบายๆครับถ้าเป็นปลาใหญ่มาใส่เกียร์สายแล้ว มันจะลังกันแน่นอนครับ นะที่เคยตกปลาทะเลเขาจะรู้ครับว่าเวลามีตัวเกียร์สายเนี่ยมัน จะดึงมันจะขืนไปหมด นี่ครับ ก็ตัวนี้ก็เอามา รีวิวให้ประมาณนี้ครับนี่ใหม่ๆสวยๆครับตัวนี้ ครับ ก็สนใจก็ตัวนี้คือข้อดีของเขาคือ ตัวเนี้ยมันสามารถถอดออกมาได้เลยนี่ ถอดออกมาเร็วมากหยอดน้ำมันได้เลยครับตัวนี้นี่ ผมยังไม่ได้ทำอะไรนะครับมันมาอย่างนี้ก็คือไม่ต้องดูแลอะไรมันเท่าไหร่ นี่ใส่เข้าไปกึ๊บมันก็จะอยู่แล้ว ถอดประกอบดูแลรักษาง่ายมากครับตัวนี้ครับ ของโอลิมปิกครับนิวโดซุกิครับ ฝากไว้ครับระดับ3ขนาด 3O นะครับ